คำถามอยู่อันนึงเลยครับ เพราะว่า ในวัยหมู่เฮาเนี่ยต้องยอมรับว่าเรื่องของการดื่มสุราหรือว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็มีพ่องนะครับ ทีนี้ ศีลห้าเนี่ยเปิ้นมีนะสุริสุ สุราเมรยามัชฌปมาสถานาเนี่ย ทีนี้ถ้าเฮา แบบตอนเช้าเขาไปฮับศีลฮะตอนแมลงเขาจิบไวน์สักแก้วหนึ่งเนี่ยนะครับผมเคยถามบางคนนะเปิ้น ถามว่ามันผิดศีลก่อเนี่ยนะ ทีนี้คำตอบที่ผมได้นะผมก็อยากจะถามท่านว่ามัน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 ถูกหรือว่าบ่ถูกนะ คนที่ฮู้เนี่ยเปิ้นบอกว่า คือคำสอนเนี่ยเปิ้นเปิ้นต้องการให้เรามีสติ ถามว่าถ้าเราดื่มสุราแล้วเรามีสติก่อ ถ้าถ้า คือคือทั้งห้าข้อเนี่ยมันจะไม่อย่างเดียวคือให้เรามีสติ ทีนี้ถ้าเราดื่มแล้วเรายังมีสติอยู่เนี่ย เปิ้นบอกว่าบ่บ่บ่ผิดคำสอน อันนี้จริงบ่จริงครับเลยอยากถามท่าน
อ่า โอเค ก็เป็นคำถามที่ดีและก็เป็นคำถามที่ ทุกคนสงสัย ว่าศีลห้าเนี่ย พระพุทธเจ้าประกาศไว้เพื่ออะไร นะ พระเจ้าประกาศศีลห้าไว้ เพื่อ ให้เกิดความเป็นปกติ ศีลแปลว่าปกติ รักษาชีวิตให้เป็นปกติ ปกติห้าอย่าง คือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์เป็นปกติ ไม่ฆ่าคนเป็นปกติ ไม่ลักทรัพย์เป็นปกติ ไม่ประพฤติผิดในกามเป็นปกติ ไม่พูดปดเป็นปกติ ไม่ดื่มสุราเป็นปกติ สาเหตุทั้งหมดคำว่าปกติก็คือที่ ก็คือปัญญสติว่า เพื่อมาพิจารณาชีวิตเรานี่แหละ จะดำเนินชีวิตให้เป็นปกติ หรือไม่ปกติ นะเพราะศีลแปลว่าปกติ กระทำทุกอย่างให้เป็นปกติ มีสติให้เป็นปกติ ดำเนินชีวิตให้เป็นปกติถ้าก็มองไปที่ประโยชน์ของศีลห้า ประโยชน์ของศีลห้าข้อแรกเนี่ยไอ้เรื่องฆ่าคนเนี่ยเราคงไม่มี แต่ฆ่าสัตว์เนี่ย ก็ เราก็คงไม่ได้ฆ่าเนาะ ตบยุงเนี่ยอาจจะมี แต่ถ้าบัตรงดเว้นได้ก็ดีเนาะ ไอ้พวกลักทรัพย์เนี่ยเราคงไม่มี เนาะ ไอ้พวกประพฤติผิดในกามมันคงไม่มี ประเภท <coughs> พูดปดมีพ่องมีสติ ระลึกดูนะส่วนดื่มเหล้าเนี่ยเป็นข้อที่ทำให้สติมันขาด สิ่งนี้มีโทษอย่างไร